วันนี้จะมารีวิวบรรยากาศภายในของมัสยิดอุสาสนอิสลามมัสยิด ใจกลางเมือง ใจกลางเมืองสงขลาที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนะ เข้าไปข้างในนะ ตรงนี้ก็คือ อันนี้คือหออาสานของมัสยิดน่าจะเป็นหออาสานที่สร้างขึ้นในช่วง ยุครัชกาลในช่วงยุคหลังปีการกับเปลี่ยนไปการปกครอง เฮ้ย <coughs> มีหอนาฬิกาด้วยแล้วมีหออาสานนี้เดิมมันจะอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นรูปทรงเดียวกันนะ อาคารของมัสยิดเนี้ยน่ะ คือเราทีแรกเราคิดว่าแบบ อะไรวะ ตรงเนี้ยมันจะเป็น คิดว่าจุดละหมาดเขาละหมาดตรงนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้คือ แต่สุดท้ายคือเขาละหมาดตรงนี้แทน เดินเข้าไปข้างในดูก่อนบรรยากาศเป็นไง ตรงนี้คือบ่อน้ำนะครับ แล้วก็นี่คือประตูทางเข้าออกของมัสยิดนะ แค่ละหมาดก็คือผู้หญิงก็จะเอาละหมาดข้างในนะ มัสยิดนี้คือเขาข้ามแบบกระทัดเลยนะโอ้ มีเศษกำแพงอ๋อกระเบื้องเก่า แบบนี้ ด้านหลังมัสยิดก็จะเป็นชุมชน เป็นบ้านเรือนชุมชนเลย หลายคนเข้าชุมชนผ่านตรงนี้หมดเลยนะ ตรงนี้คือบรรยากาศภาพแบบมันสบายตามากอะ สามารถได้ได้ทันทีเลยนะ โอเค นี่คืออาคารต่อเติมอ่ะรู้สึกว่าอาคารนี้ได้มีการต่อเติมในภายหลังอ่ะ เพื่อจะสำหรับบุคคลซึ่งเอาไว้ใช้เป็น ชลาเป็นที่ละหมาดผู้หญิงแล้วก็ที่เรียนกุรอาน ฮู้ รู้สึกว่ามีทางเข้าออกด้วย ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกอ๋อ อาย ลำใหญ่มากนี่ก็จะเป็นต่อ เชื่อมเข้าออกของมัสยิดนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เอาง่ายๆคือแต่ว่าในภาพรวมคือมัสยิดนี้สะอาดมากแล้วก็แบบไม่ ไม่สามารถเข้าไปข้างในก่อน เวลาละหมาดของผู้หญิงก็ก็จะละหมาดฝั่งนี้กันหมดนะ แต่ตรงนี้ก็คือตรงทางสะสมอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบโมเดลของมัสยิดนะ ว่าตรงเนี้ยมันพูดถึง มัสยิดนี้มีการจัดงานอีเวนต์เรื่องชุมชนไม่สิ เรื่องเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนี้เป็นประจำอะ มาคือชั้นสอง ชั้นสองจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ นี่คือพิพิธภัณฑ์ ของมัสยิดนะ มีการตอนที่วุ่ออกมา อันนี้คือถ้วยชามหมดเลย ตู้กล่องอันนี้คือโคมไฟโบราณ อันนี้ก็ คัมภีร์อัลกุรอานโบราณประมาณนี้ หนังสือเล่มเก่าเยอะมากแล้วก็มีภาพถ่ายประวัติศาสตร์ ทางเข้ามัสยิดประมาณนี้ว้าว นี่คืออาคารมัสยิดหลังเดิมอะ ก็คล้ายๆกับถ้าพูดง่ายๆคือคล้ายทรง อาคารมัสยิดทรงจีนนะแต่ว่าก็มีความเป็นทรงจีนอยู่แล้วก็ขออาสาก็ตามนั้นแหละ อันนี้คือตะเกียงเจ้าพายุนะฝั่งนี้ ก็อ่านเล่มใหญ่มาก มีโคมไฟระยะด้วยโคมไฟระยะจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ เขาเรียกอัลกุรอาน เวลาอยู่สิบบท อันนี้คือภาพภาพวาดของมัสยิดแล้วก็ อันนี้คือแผนที่ดินแล้วก็นี่คือที่ตั้งของกุโบ กุโบของสงขลาคือเป็น สถานที่คนดูแลคือมัสยิดอุสาสนอิสลามนะ คือบรรยากาศถ้าคือคนไม่ ความรู้สึกของอิสลามนะที่เห็นมัสยิดเนี่ย ก็คือเหมือนกับแบบ <coughs> มีการผสมผสานแบบของเก่าผสมแบบของเก่าอยู่นะ คือมันคล้ายๆวัดแบบทรงมาลายูอ่ะ อันนี้มีกล่องอ่ะแบบ กล่องใหญ่มาก เอาไว้ตีเวลาคนละหมาดนะ มันมีความคล้ายมาลายูประมาณนึงนะ อันนี้แบบทรงชาวจะเป็นทรงไทย อันนี้คือทางเข้าห้องละหมาด ห้องละหมาดจะแบ่งเป็นฝั่งผู้ชายและผู้หญิงนะ ผู้หญิงเข้าไปทางนี้นะด้านหลัง <coughs> บิสมิลลาฮิเอาจริงนี่คือตรงนี้คือจุดของทาง ละหมาดนะ และนี่ก็คือ โคมไฟพระราชทาน นี่นะพระบรมศพรัชกาลที่ห้านะ สวยอ่ะ อันนี้คือมีร็อกกับมีบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกัน คือเหมือนเขาทำใหม่พอสมควร อ๋อมีประตูเข้าด้วยเหรอ ไม่มีอะไร คือมิมบล็อกมิมบล็อกคือปัจจุบันคือทำเป็น พื้นที่เดียวกันหมดแล้วอ่ะ ก็เลยไม่ได้ดูขังมานะ เอาจริงภาพรวมคือมัสยิดนี้เคยมีการปรับปรุงไว้หลายครั้งอ่ะ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือมีการวางแผนอันนี้คือแผนออกแบบอนาคตของการ จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนมุสลิมมัสยิดบ้านบนประมาณนี้ เดินไปนะ และนี่คือประวัติความเป็นมาของชุมชนมุสลิมบ้านบน คนตามนั้นแหละนี่คือบ้าน อันนี้ก็คือก็ มัสยิดอะไรวะอ๋อชื่อมัสยิด จะจะบารอมะสงขลาแล้วสองร้อย อันนี้คือประวัติข้อมูลเรื่องราวทั้งหมดนะ จริงๆจะถ่ายในช่วงตอนกลางวันนะว่าไปกลับไปไงแต่ว่าด้วยความที่แบตจะหมดก็เลยต้องมาชาร์จแบตก่อน งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไปตอนนี้เปิดโคมไฟเรียบร้อยแล้วนี่คือโคมไฟเก็บพระราชทานนะ ขอบเลย ถือว่ายังคงรักษาดูแลดีอยู่นะมัสยิดเนี้ย สวยมากอะจริง มีความขลังจริงอะ ถ่ายจนหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปข้างนอกจะต่อ มาเดี๋ยวเดินทางกลับเดี๋ยวเดินทางกลับออกจากมัสยิดแล้วนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบพื้นที่จัดเก็บของอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือทางเข้ามัสยิดทางหนึ่งอันนี้ มันเข้าได้หลายทางนะจริงๆอ่ะ เข้าทางนี้ก็ได้จะเข้าด้านนู้นก็ได้ จริงจังที่เขาปูคือกระเบื้องแบบนี้อ่ะ อยากถ่ายรูปหออาซาสวยๆแล้วจริงๆอ่ะ รอสักครู่ โอเคเดินเดี๋ยวเราเดินกลับแล้วนะ สรุปคือถามว่าชั้นสามมีอะไรไหมชั้นสามก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าแต่ก็สามารถขึ้นไปที่ดาดฟ้าได้นะ มา เราเอามาอำลามาเสร็จกันนี้กันก่อนละกันบาย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้ว เอาจริงนะถ้าสำหรับใครที่เดินทางมาที่สงขลาก็ ก็สามารถไปลงที่หน้าประตูสงขลาก็เข้ามาทางถนนพัทลุงได้เลย เมื่อก่อนนะคือมันมีประตูใหญ่ใช่ไหม เป็นซุ้มอ่ะเดี๋ยวนี้คือเขาทำเป็นประตูแบบนี้แล้ว มันได้สะดวกหน่อย จุดสังเกตคือโดมคือหออาสานะ ประมาณนี้ อันนี้คือร้านอาหารที่พวกเรามาทาน ที่ผมมาทานนะ <coughs> มีทางร้านเราดีอีสานแล้วก็ข้าวมันไก่ฮาลาลบ้านบน ราคาก็ห้าสิบบาทอันนี้ ประตูเมืองสงขลาจ้า ระวังรถยนต์เยอะ สงขลาตรงนั้นก็ฟังเห็นด้านนู้นได้พอดีเลยอะ งั้นไปก่อนตรงนี้กันนะบาย